ก็ซิวซิวขึ้นเลย เต็มหนาเลยยาย
สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้กะ พากันไปเที่ยวไปหากินข้าวข้างนอก อันนี้ก็น้องสาวคนสวยข่อยเด้อมื้อนี้เด้อ
สบายดีโอ้ยบอย
มาดมหน่อย
เออ
อาย
มาดมหน่อย
เพิ่นก็ขามมาตอนเช้าขามมามื้อเช้านี่แหละเออ มาพ้อกัน
มานั่งเจอกัน
เลยหลับกันไปหลินเลยมื้อนี้เออไปเที่ยวมื้อนี้นะ
เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
อันน่าน้อยร้านสาวข่อยสวยเด้อมื้อนี้เด้อแต่งตัว
สบายดีนะพี่น้อง
อืม
บังเอิญเนาะ
เออบังเอิญ
วันนี้
เสร็จแล้วนะ
พ่ออันน้องพี่น้องเอ้ยบังเอิญพ่อเพิ่นเพิ่นมาธุระเพิ่นมื้อนี้นะ
เจ้าเรามาธุระเรา เออ
บังเอิญพ่อเพิ่นอยู่หมกนี่แหละ
พอดีเลย
อืมจะเพิ่นจะมาซื้อหยังของส่วนตัวเพิ่นดอก
อืม
เลยหลับกันมาเลย ดีใจ <laughs> ได้พ่อกันก็เลยว่าอ่ะไปไปพากันไปกินข้าวข้างนอกวะ อืม อาน่าอยากกินไก่ไก่ทอด
โอ้ยมีตังค์วันนี้
ไก่ทอด
ที่ในกระเป๋าสีสันน้ำตาลไป
ตอนนี้เราก็พากันมากินข้าวเด้อพี่น้อง ร้านอาหาร ลุงยินดีต้อนรับ ครัวเจ๊นกอาหารป่า เด้อพี่น้องร้าน ร้านแคมทาง หิวข้าวเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวอยู่นี่ เพื่อสิได้เห็นนะร้านพอแห้ง จนเมื่อยหนึ่งนี่
ไอเพชรเราไปใส่บ่
พากันนั่งอยู่นี่
บ่แม่
ร้าน เออเพิ่นจะมีขนม มีขนมมาเลยเนาะ ไว้ในโต๊ะ
ต้มมาบ่เอาต้มนะ
อ่ากำลังสั่งอาหารเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อค่ะเอาแค่นั้น เครื่องดื่มมาโค้ก
เฮียงเนี่ยนะ เห็นว่าสวยก็ได้
น้ำเปล่า
เห็นว่าสวยก็ได้เฮียงเนี่ยนะ
ขวดใหญ่
มาผสมใจ
<laughs> ยายกับหลานเบิ่งกล้องเลยนะเบิ่งกล้องเลยนะ <laughs> เออขอยขายกล้องหน้าเขาได้ <laughs> เบิ่งในพี่น้องมะม่วงค่ะ สาบลาบ ต่ำๆนะคะนะ ดกกระดกเลย ดกอะไรคักอะไร สะออนเด้ แม่มอนสะออนมะม่วง
แล้วยังไงขาว
กินโคกถ่า กินโคกกินขนมถ่า กินนะแซ่บด้วยนะคะ
แซ่บบ่
ขนมเมียง
มันนะ กินรส
ของทอดเฮากับบ่ปานใดนะ
อืม
อืม
กินได้อยู่เล็กน้อย
เฮาบ่ปานใดเฮาเ
รสกินรส
กิน
ฮาบ่มัก
อืม
พร
ของทอดมานาไปนั่งทางนู้น
เติมบ่คะคุณนายเติมบ่
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดหมูป่าเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
บ่หยุดก่อน บอกก็บ่กินหลายปานนั้นได้
นี่นั่งนี่ นั่งทางนี้
ท้ายรูปไปเด้
โอ้เข่าเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะเข่าเนาะ เข่าเฮิ่นเข่าอีหยังว่านี่เขาเจ้าคือหยังคือจะเป็นแบบนี้
เนี่ยนะก็สุกมีไผมันไผดอกมามาเรียนผมต้องขอถ่าย
เราผสมกับข้าวใบเบอร์รี่
อันนี้ให้ได้
รูปไว้
เออ
เออ
ใส่ใบเบอร์รี่ให้มันมีสีสัน
เอาเป็นสีนั่นนี่เนาะเขานี่
มาซิม
ตำแตงไก่ทอด คนของโปรดมานาน้อยไก่ทอดนะ
มาพวกนั้นเลยเด้พี่น้องมาแต่ไก่ทอดเลยนะแม่เนาะ
อืมอืมเออมาแล้วก็เห็นอันเซเว่นแล้วก็ไก่ทอดไก่ทอดอะไรเพิ่นนะ
แต่ว่าเมื่อถือย่ามนี่ให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องมันยังบ่กวนเฮา
อืมอืม อืม อ่ะใครอยากก็กินลงมือก่อนกินถ่าอาหารยังบ่ทันมาครบเด้อพี่น้อง
กินกินกิน
กินทาไปเรื่อย
อืม
ยังหลายนะ
กินถ่าไปเรื่อยๆเอามาทีละอย่างอาหารก็ได้
ก่อนลืมบอกว่าอย่าเผ็ดแห้ง
จะกินข้าวเหนียวอ่ะ
ก้อยดิบของโปรดเฒ่าเพชรเด้อนี่เด้
สวัสดีเด้อครับ
อนี่ก้อยดิบของเพิ่น
มานี่ ยับไปเดี๋ยวเด้อเอาเอามาก่อนนะพ่อเขาก่อนลูก
เพิ่นมักนะนี่ดอกอาหารเพิ่นนะ ลูกชายข่อย
ใบยังคือว่า
พ่อเข้า
ลูกชายกลางเด้อพี่น้อง
งาม
ด้วยกันนั่งด้วยกันนั่งด้วย
ใบหม่อนบะ
<laughs> บ่แม่นลูกเขยเด้อ
ไข่ต้มเห็ดละบอกทำผัด
ลูกชายกลางอืม
ขยับมานะมานี่เขามานะหมด
มื้อนี้ได้มากินข้าวร่วมกันบ่นึกบ่ฝันว่าสิได้พ้อน้องสาวมื้อนี้นะมาพ้อกันก็เลยดึงกันมานำกันเลย
อ่ะสวัสดีแล้วสวัสดีพี่น้อง โอ้ขอบคุณครับ น้ำลายแตก เย็นไปน้ำลายแตกแล้ว
อืมมากินข้าวนำกันเลย
จะเป็นยัง
กินนะสาวกิน
มื้อนี้นะ
หมักเลย
อืม
เป็นยังหมักกัน
เอากินหิวก็กินก่อนกินกินไปเรื่อยกินถ่า
อืม
อืม
ขออนุญาตเอาออกจากอันนี้เด้อพี่น้องมันจะบ่เป็นน้ำ
มันเป็นอะไรอันซีมหมดแล้ว
อืม
มานั่งลูก
เขาบอกหยิบเอา
แซ่บๆนะ แซ่บนะอันนี้นะแซ่บๆนี่อืม
แซ่บบ่
อืมผัดหมูป่าแซ่บๆ
หมูปลาไป
ตำแตงก็แซ่บ
อืม
แซ่บไปเลย
แซ่บอยู่พอกินอยู่หอมหน่อย
อืม เบิ่งของไฟกับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ตากล้อง อืม
น้ำกันแล้วล่ะ
อืมน้ำกัน อืม อืม อืมบรรยากาศร้าน
อืมเพิ่นมา ยังคนมันอยากกินเนาะ
อืม
รสมากขนาดได้เนาะ
อืม
อืม ทางคุณก็มีแขกอีกโต๊ะหนึ่ง
แต่มึงมีน้องไม่อยากกินมันกับว่าแสบตาพี่น้อง
อืมกินแล้วบ่ไก่ทอดไก่ทอดฮะ
ได้กินอยู่นี่
อืมดาราน้อย ดาราน้อยไก่ทอดไก่ทอด
มาแล้ว ต้มมาแล้ว
อืม เอามามีหยังอีกเอามา
ต้ม ใส่กลางเลย ต้มใส่กลางเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เออ
ต้มต้มยำ
ต้ม
โอ้หอม
ต้มหยังเนี่ย
ต้มเนื้อต้มขม
ข้าวคั่ว
ต้มขม
ต้มเพียผัดเผ็ดกบ
อ่า โอเค
ผัดเผ็ดกบ
บ้าม
ใครกินกบ
ในขอซิมนะ
ผัดเผ็ดกบเด้อพี่น้องอันนี้
นี่ผัดเผ็ดกบครับพี่น้องครับ
อืม ต้มขมอันนี้
ได้ซิมนะขออนุญาตเนี่ย
เขาจะเอาตักเอาแบ่งเอา
อืม
อืม
โอ้มีแต่อาหาร
อืมครับยำมัน
อาหารแซ่บๆ
ช้อนกลางเขาบ่มีบ่
ของฝากขนาดแท้ อ้าว
เอาช้อนกลางมา
ใส่ซ้อนกลางที่ใส่
ดูหันละ
นี่นะ
กินกินหลายคนต้องกิน
อืม
อืม
มีช้อนกลาง
เดี๋ยวเขาว่า
แม่นแหละ
เดี๋ยวโตร่วมสิบ่ให้เฮาบ่
อืม อืมเบิ่งอาหาร อาหารการกิน
มาชิมก่อนเด้อ
เบิ่งซิมเบิ่งต้มขมเป็นได้ได
เดี๋ยวจะลืมเบิ่งอันนั้นเจ้าแน่เด้อ
แม่ครัวอยากฝีมือหนักเด้อ
โอ้เป็นเป็นแนวนี้เนาะ
อ้าวไปทางอันนั้นเนาะ
อยาก อยากออกเค็ม
อืมอืม
เฮาสิสดจังไดว่าเฮ็ดช้อนกลางมันน่ะมันสิถนัดปานนี้ ตักช้อนมาใส่อันนี้บ่
ได้บ่วงอันนั้นได้ถ้วยมีได้ช้อนดิ
นั่นเด้บวงน้อยมีบวง
เออ
เนาะ
น้อยอยู่นี่นี่มีถ้วยอยู่นี่
อืม
เขาก็ว่าอยู่นี่เด็
เออยังว่า
เออตักสหันแหละ
อันแบบว่าสิเอาช้อนนี้ตักมาใส่นี่แล้วช้อนมันก็ได้
ตักเอาแบบนี้ เอา
บ่แม่น
เบิ่ง
เอา
เออขอบคุณหลายๆครับ
เอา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 อืม
เบิ่งเป็นอะไร
อืม
ขอโทษด้วยพี่น้องข่อยก็ชีวิต
อืม
ซิม
บ้านๆ
เขาก็มีถ้วยน้อยให้อยู่นี่
ซิมหมดอันน่ะทุกเมนูจังฮู้ว่าตัวได้แซ่บตัวบ่
อืม ซิมเบิ่งด้วย
แต่เพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นเฮ็ดรสชาติกลางพี่น้องแบบผู้ใดมักอันใดก็เติมเอา
อืม แซ่บต้มก็แซ่บ
เพราะเนี่ยรสชาติกลางๆ
อืม
เป็นอะไร
ข่อยบ่ปานใดกับมัน
ผมบอก
บ่ต้องเห็นแม่มอนก็ได้เด้อพี่น้อง
หมักบ่คือหมูใช่ไหมคะ
อืม
แม่เอาบะกบเนี่ย
เอา ผัดกบใส่มะเขืออันนี้ แซ่บแล้วผัดกบใส่ผัดกะเพรา ผัดกะเพรากบ อืม อืมแซ่บเลย มาพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
กินใส่ข้าวด้วยลูก
อืม หิวข้าว บ่ได้กินข้าวแต่เช้าอดอดจงท้องมากินทางหน้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยหิวเดี๋ยวนี้ เที่ยงเลยเที่ยงกลัวเลยเดี๋ยวนี้กินข้าว
ตอนได้ยังบ่ขาดเลือดเลยเลยพี่น้อง
อืม แซ่บ
ใช่จะบอกเผ็ดต้ม
ก็แซ่บอยู่ แต่สำหรับไอ้เนาะแต่ว่ามันอยากจาง อันลาบแล้วก็ยังจางเลย
ลองดู
เบิ่งซิมมาก่อน ซิมทุกอย่าง จึงจะรู้ว่าอันไหนแซ่บ อืมแซ่บ
บ่ธรรมดาคุณนายขามากินข้าวอยู่ฝั่งไทย
อืม พามากินข้าวอยู่ฝั่งไทย
ธรรมดา เนาะ
คุณนายใช้สมอน
มันมีขากล่องนะพี่น้องยาก
นาย
มันมาจับเอาไปเลย
คุณนายใช้สมอน
โอ้ตอนเนี้ย
ลืมถือขากล่องมา
เดือนนึงเจ้าอยู่
ขากล่องอยู่เฮือน
ว่ามันยังกับพี่น้องบ่เสียให้คนเบิ่งดอก
ลืมถือมา
กินไปกินไปท้องมาเบิด